สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Better Me และนี่คือพื้นที่เล็กๆ ที่จะช่วยให้คุณ grow a better you เติบโตเป็นตัวเองที่ดีกว่าในทุกๆวันค่ะ วันนี้ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นกิจวัตรประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียน หรือการดูแลครอบครัว ฉันอยากชวนคุณมาหยุดลมหายใจลึกๆ สักหนึ่งครั้ง แล้วใช้ช่วงเวลานี้ในการปลดล็อกพลังบวกที่อยู่ในตัวคุณ หลายครั้งเราตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกที่ยังไม่ทันได้ตั้งใจ เช่น ความกังวลจากงานที่ยังค้าง ความเหนื่อยล้าที่สะสมมาหลายวัน หรือความรู้สึกว่า วันนี้คงจะเหนื่อยอีกเหมือนเดิม แต่คุณรู้ไหมคะว่า ความคิดแรกของเราในตอนเช้า มีผลอย่างมากกับอารมณ์และพลังงานของเราไปทั้งวัน เพราะฉะนั้น การเริ่มต้นวันด้วยความคิดบวก ไม่ใช่แค่คำสวยหรู แต่มันคือการตั้งโทนให้กับทั้งวันของเรา เป็นเหมือนการเลือกเส้นทางที่เราจะเดินไปตลอดวันนั้น ว่าจะเป็นวันที่เต็มไปด้วยความเครียด หรือเป็นวันที่เรารู้สึกว่า เราควบคุมชีวิตตัวเองได้ ความคิดบวกไม่ได้หมายถึงการฝืนยิ้ม หรือทำเหมือนปัญหาไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะคะ แต่มันคือการเลือกมองสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยหัวใจที่อ่อนโยนกว่าเดิม มองตัวเองด้วยความเข้าใจมากขึ้น และให้โอกาสตัวเองทำดีที่สุดเท่าที่วันนี้จะทำได้ และใช่ค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่คิดบวกตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเป็นคนแฮปปี้ทั้งวัน การคิดบวกคือทักษะ และทักษะนี้เราฝึกได้ค่ะ วันนี้ฉันอยากให้คุณลองฟังคลิปนี้จนจบ แล้วค่อยๆซึมซับประโยคดีๆ พลังงานดีๆ ที่จะช่วยตั้งต้นวันของคุณให้สว่างขึ้น นุ่มขึ้น และมีความหวังมากขึ้น ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเหนื่อย แอบกังวล หรือกำลังสับสนกับอะไรอยู่ก็ตาม คุณยังคงมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่คุณเลือกได้ ว่าจะสร้างความหมายแบบไหนกับมัน พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความคิดบวกไปด้วยกันเลยค่ะ เคล็ดลับที่หนึ่ง เริ่มต้นวันด้วยลมหายใจที่ตั้งใจ และความเงียบหนึ่งนาที หลังจากที่คุณตื่นขึ้นมา ลองให้ตัวเองได้เริ่มวันด้วยความเงียบเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้น หลับตาเบาๆ แล้วหายใจเข้าลึกๆ จนรู้สึกว่าปอดขยาย จากนั้นค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ในหนึ่งนาทีนี้ คุณไม่ต้องคิดอะไรเลยค่ะ แค่ปล่อยให้ลมหายใจเชื่อมคุณกับปัจจุบัน เพราะเมื่อใจอยู่กับตอนนี้ไม่ใช่อดีตหรืออนาคต คุณจะสังเกตได้เลยว่า ความกังวลต่างๆ เบาลงอย่างเห็นได้ชัด ลมหายใจที่ตั้งใจเป็นเหมือนการรีเซ็ตระบบภายใน ให้คุณเริ่มต้นวันด้วยความสงบ ไม่เร่งรีบ ไม่สับสน และไม่กดดันตัวเองตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดีด้วยซ้ำ เคล็ดลับนี้ดูเหมือนเรียบง่าย แต่ถ้าทำทุกวันคุณจะรู้สึกว่าชีวิตเริ่มต้นด้วยพื้นที่ปลอดภัย ก่อนจะเดินออกไปเจอโลกทั้งใบค่ะ เคล็ดลับที่ สอง พูดกับตัวเองด้วยประโยคเชิงบวกที่มีพลัง หลังจากที่ใจเริ่มสงบแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการตั้งโทนให้กับทั้งวันด้วยคำพูดดีๆ ค่ะ ลองพูดตามนี้ในใจหรือพูดออกเสียงก็ได้นะคะ วันนี้ฉันจะทำดีที่สุดเท่าที่ฉันทำได้ วันนี้ฉันเลือกที่จะมองโลกด้วยพลังบวก วันนี้ฉันให้โอกาสตัวเองเริ่มใหม่ คุณอาจไม่เชื่อคำเหล่านี้เต็มร้อยในตอนแรก ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากค่ะ แต่การพูดบ่อยๆ จะช่วยให้สมองเริ่มจดจำและค่อยๆ เชื่อว่า ใช่ เราทำได้จริงๆ คำพูดกับตัวเองเป็นสิ่งที่ทรงพลังมาก เพราะมันคือเสียงที่อยู่ใกล้เรามากที่สุด ถ้าเสียงนั้นอ่อนโยน ให้กำลังใจ และมองเห็นคุณค่าในตัวเรา ไม่ว่าวันนี้จะยากแค่ไหน คุณก็จะมีต้นทุนทางใจในการเผชิญมันค่ะ เคล็ดลับที่ สาม เลือกสิ่งแรกที่คุณเสพในตอนเช้า ให้เป็นสิ่งที่ดีต่อใจ ทันทีที่ตื่น หลายคนรีบหยิบโทรศัพท์ เปิดโซเชียล ข่าว หรือข้อความงานที่ยังไม่อ่าน และสิ่งเหล่านี้เองที่เป็นตัวกำหนดอารมณ์ในวันนั้น โดยที่คุณไม่รู้ตัว ฉันอยากให้คุณลองเปลี่ยนสักนิด ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ ลองเลือกสิ่งที่ดีต่อใจ เข้ามาเป็นอย่างแรกแทนค่ะ เช่น เพลงเบาๆ ที่ทำให้ใจสงบ คลิปที่สร้างแรงบันดาลใจ คำคมดีๆ ที่ทำให้รู้สึกมีพลัง หรือแม้แต่การมองท้องฟ้าสักสิบวินาที การเลือกสิ่งแรกที่เราเสพในตอนเช้า คือการเลือกอารมณ์ของเราตลอดทั้งวัน คุณจะพบว่าพลังงานของคุณนิ่งขึ้น อารมณ์เสถียรมากขึ้น และพร้อมเผชิญงานหนักๆ ได้ง่ายขึ้นค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องตัดโซเชียลออกไป แค่เลื่อนมันไปเป็นอย่างที่สองก็พอค่ะ เคล็ดลับที่ สี่ ตั้งความตั้งใจประจำวัน แทนการกดดันด้วย To Do List ยาวๆ หลายคนเริ่มต้นวันด้วย To Do List ที่ยาวจนดูน่ากลัว พอทำไม่ครบ ก็รู้สึกผิด รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวตั้งแต่ยังไม่ถึงเที่ยงวัน แต่วันนี้ลองเปลี่ยนมาใช้ความตั้งใจประจำวันแทนค่ะ เป็นเพียงประโยคเดียวที่คุณอยากให้เป็นธีมของวันนั้น เช่น วันนี้ฉันจะใจดีกับตัวเองมากขึ้น วันนี้ฉันจะตั้งใจทำทีละอย่าง วันนี้ฉันจะหายใจลึกๆก่อนตอบโต้สิ่งที่ไม่ชอบ Intention ทำให้วันของคุณมีทิศทางโดยไม่กดดัน มันช่วยให้จิตใจนิ่ง และอยู่กับสิ่งสำคัญจริง ๆ จำไว้นะคะ คุณไม่ได้ต้องทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ แต่คุณทำให้วันนี้มีความหมายได้เสมอ
เคล็ดลับที่ ห้า ให้พื้นที่กับตัวเองก่อนเริ่มงานหรือกิจวัตร ก่อนจะเริ่มวันที่เต็มไปด้วยความรับผิดชอบ ลองให้พื้นที่ตัวเองสัก ห้า นาที ไม่ว่าจะดื่มน้ำอุ่น ฟังเพลงที่ชอบ เดินยืดเส้น หรือเปิดหน้าต่างรับอากาศ พื้นที่เล็กๆ แบบนี้ จะช่วยให้ร่างกายและหัวใจของคุณตื่นจริง ๆ ไม่ใช่ตื่นแบบเร่งรีบ ผู้ใหญ่หลายคนเติบโตมาโดยเชื่อว่า ต้องเริ่มงานให้เร็วที่สุด ต้องรีบ ต้องขยัน ต้องทำทันที แต่ความจริงแล้ว การให้ตัวเองได้ตั้งลมหายใจก่อนเริ่มต้นอะไรสักอย่าง เป็นการลงทุนเวลาเล็กๆ ที่คุ้มค่ามาก เพราะมันช่วยลดความตึงเครียด ช่วยให้คิดชัดขึ้น และทำให้คุณมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ในการใช้ชีวิตตลอดทั้งวัน การดูแลตัวเองเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ คือสิ่งที่ทำให้คุณเริ่มวันด้วยพลังบวกจริง ๆ ค่ะ
ทั้ง ห้า เคล็ดลับนี้เรียบง่ายมาก แต่ถ้าคุณลองทำวันละนิด คุณจะรู้เลยว่า ชีวิตในหนึ่งวันของคุณ มีความเบาขึ้น สงบขึ้น และสดใสมากขึ้นจริง ๆ เพราะความคิดบวก ไม่ได้มาจากโลกภายนอก แต่มาจากวิธีที่คุณเริ่มต้นวันของตัวเองค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้คุณลองมองย้อนกลับไปที่เช้าวันนี้ของตัวเอง ว่าคุณเริ่มต้นวันแบบไหน คุณตื่นมา แล้วรีบวิ่งเข้าสู่ความวุ่นวายทันที หรือคุณได้ให้ใจของตัวเอง เริ่มวันด้วยความสงบ ความตั้งใจ และพลังบวกที่คุณคู่ควร ทั้ง ห้า เคล็ดลับที่ฉันแบ่งปันวันนี้ ไม่ได้เป็นกฎว่าคุณต้องทำทั้งหมด แต่คือเครื่องมือเล็กๆ ที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นวันอย่างที่คุณอยากเป็น ไม่ใช่อย่างที่โลกภายนอก บังคับให้คุณเป็น บางวันคุณอาจทำได้ครบ บางวันคุณอาจทำได้แค่ข้อเดียว และบางวันคุณอาจทำไม่ได้เลย แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ เพราะสิ่งสำคัญไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ แต่คือความตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเอง และทุกครั้งที่คุณหันกลับมาใส่ใจตัวเอง แม้จะเป็นเพียงหนึ่งนาที คุณก็กำลังก้าวไปข้างหน้า ในเส้นทางของการเป็น Better Me แล้วค่ะ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกหนัก เหนื่อย หรือไม่ชัดเจนกับชีวิต ขอให้รู้ไว้นะคะ ว่าคุณไม่ต้องรีบโตให้ทันใคร และคุณไม่ต้องแข็งแรงตลอดเวลา แค่ค่อยๆ พาตัวเองกลับมาที่ปัจจุบัน หายใจลึกๆ และเริ่มต้นใหม่ เท่าที่คุณทำได้ ขอให้พรุ่งนี้เป็นอีกหนึ่งวัน ที่ใจของคุณเบาขึ้น และโลกของคุณอ่อนโยนขึ้นค่ะ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นแม้เพียงนิดเดียว อย่าลืมกดไลค์เพื่อบอกฉันว่าคุณอยากฟังเนื้อหาแบบนี้อีกนะคะ และถ้าคุณอยากเดินทางพัฒนาตัวเองไปพร้อมกันในทุกสัปดาห์ กดติดตามช่อง Better Me ไว้เลยค่ะ เพราะที่นี่ ฉันจะอยู่ข้างๆคุณ คอยเตือนให้คุณมองเห็นคุณค่าในตัวเอง และเป็นพื้นที่เล็กๆ ที่คุณจะได้พักใจ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะคะ ไว้เรามาเติบโตไปด้วยกันอีกในคลิปหน้า ดูแลตัวเองด้วยนะคะ